สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะกับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้คมพันธุ์จะมาทำมะกรูดเชื่อมค่ะ ขั้นตอนแรกเราก็จะฝานเปลือกมะกรูดนะคะ มาดูกันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ เอฟ ซี ค่ะ วันนี้ก็มาฝานเปลือกมะกรูดค่ะ จะเชื่อมมะกรูดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะเราก็ฝานเปลือกออกค่ะ ฝานออกเลยค่ะ ระวังมือนะคะ ฝานเปลือกเขียวๆออกค่ะ นี่ค่ะ มะกรูดวันนี้ก็มาจากสวนพี่สาวค่ะ สวนป้าดอกล่ามค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ ฝานตรงเขียวๆออก ให้หมดเลยค่ะ ให้เหลือหนังขาวๆไว้ นี่ค่ะ เอาเขียวๆออกให้หมด ฝานจวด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 เลยค่ะ จะได้ไม่ขมค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ฮึบฮึบนี่ค่ะหนึ่งลูกเสร็จแล้ว ดื่มกาแฟด้วยค่ะ กาแฟดำ กาแฟบ่ายค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มีความสุขมากเลยค่ะ หลังจากที่ดูแลคุณพ่อทานข้าวเที่ยง คุณพ่อคุณแม่ทานข้าวเที่ยงเสร็จเรียบร้อย ล้างจานภาชนะเสร็จเรียบร้อย ภาคบ่ายก็จะมาทำมะกรูดเชื่อมค่ะ เอฟ ซี กาแฟดำค่ะ เห็นไหมคะ อร่อยค่ะ กาแฟก็จะใส่มะกรูดด้วยค่ะ นี่ค่ะมะกรูดเชื่อม นี่ค่ะ ก็จะเป็นลูกมะกรูดเชื่อม แล้วก็สามารถทานได้เลยค่ะ อืม อร่อยค่ะ หวานไปเลยค่ะ ระวังมือค่ะ กุมพันโดนไปแล้วทีหนึ่งมือเนี่ยค่ะ ฝานอยู่ในห้องทำงานค่ะ แอร์เย็นฉ่ำ มีความสุขมากค่ะ ชีวิตหลังเกษียณค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ส่วนคุณสำริดตุลาการก็อยู่ภาคสนาม ไปเพิ่งออกไปเมื่อกี้เนี่ยค่ะ ไปตัดหญ้าอ้อยค่ะ คุณสำริดตุลาการบอกว่าชอบมาก ชอบไปทำงานกลางแจ้ง โน้นแล้วก็ถ้าเหนื่อยก็จะไปนอนอยู่เถียงนาน้อยค่ะ อากาศเย็นสบายเหมือนกันค่ะอยู่ที่นา แต่คำพันธ์ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ ทำกับข้าวหุงหาอาหารตอนเที่ยงด้วย สามเวลาค่ะ เช้ากลางวันเย็น วันนี้คุณพ่อคุณแม่อยู่บ้าน คำพันธ์ก็อยู่บ้านค่ะ เฝ้าคุณพ่อคุณแม่ มีความสุขใจค่ะ ชีวิตหลังเกษียณ มีความสุข อยู่บ้านตัวเองค่ะ หวานไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ท่านใดอยากจะทาน มะกรูดเชื่อม มะนาวเชื่อม ทักมาได้นะคะ มีจำหน่ายที่ช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขายถุขายถุงละ ยี่สิบบาทค่ะ ราคาเป็นกันเองค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ซื้อ ห้าถุงก็จะแถมหนึ่งถุง ถุงละยี่สิบบาท ห้าถุง หกถุงร้อยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แถมไปให้ เอฟ ซี ทาน ให้กำลังใจ เอฟ ซี ถุงหนึ่งค่ะ นี่ ได้แล้วค่ะ สามลูก ฝานไปหอมค่ะ หอมกลิ่นมะกรูดอ่อนๆ แล้วก็ แอร์เป่าลงมาเย็นๆ ชื่นใจค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เป็น เป็นอะไรที่ชื่นใจ แล้วก็ได้ทำงานที่บ้านตนเอง มาเด้อค่ะพี่น้องมาปอกเปลือกมะกรูดซอยกัน มีฟักทองเชื่อม มะกรูดเชื่อม มะนาวเชื่อมค่ะ เอฟ ซี ท่านใดที่จะสั่งซื้อก็สั่งได้เลยค่ะ ขายถุงละยี่สิบบาท หกถุงร้อย ทุกรายการเลยค่ะ ทั้งมะกรูดเชื่อม มะนาวเชื่อม แล้วก็ฟักทองเชื่อมค่ะ แถมฝากไปให้ เอฟ ซี ได้ชิมถุงหนึ่งค่ะ สวยงามค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะพี่น้องเด้อ ชีวิตหลังเกษียณก็ มีความสุขค่ะ ไม่ได้ไปเที่ยวกับเพื่อนๆหรอกนะคะ เพราะว่า คมพันธ์ต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ค่ะ คุณพ่อก็พาคุณพ่อไปหาหมออาทิตย์ละสามครั้งค่ะ แล้วก็ดูแลคุณแม่ ซึ่งคุณแม่ก็ไปไหนมาไหนไม่ได้หรอกค่ะ นอน แต่ว่าท่านเดินได้แต่ต้องใช้ไม้เท้าไม้ค้ำ แต่ก็ต้องดูแลอย่างใกล้ชิดเลยค่ะ ฝานไป เหมือนเดิมค่ะ คือห้าสิบลูก ฝานเสร็จก็จะไปคั้นเกลือ คั้นเกลือแล้วก็จะไปเชื่อม เชื่อมให้ เอฟ ซี ดูค่ะ นี่ค่ะ ฝานไปเรื่อยๆ ก็ได้มีโอกาสมาทักทาย เอฟ ซี ด้วยค่ะ ได้เห็นหน้าเห็นตากันกับโคความพันตัวเป็นๆค่ะ เมื่อเช้าก็ได้ไปตักบาตรที่หน้าบ้าน ที่หน้าบ้าน วันนี้พระมาบิณฑบาตค่ะ ก็ได้ไปตักบาตร ได้ทักทาย เอฟ ซี ช่วงนี้ไม่ได้ทานข้าวให้ เอฟ ซี ดูเลยค่ะ เพราะว่าภารกิจไม่ ภารกิจเยอะแล้วก็ ทานข้าวไม่พร้อมกันค่ะ คุมพันกับคุณสำริด เพราะว่าคุณสำริดก็บางทีก็ไปทานที่นา บางทีก็ทานก่อนคุมพันคุมพันยังไม่เสร็จภารกิจ คุณ ครูฤทธิ์ก็ทานก่อน พอครูฤทธิ์ เวลาไม่ตรงกันบ้างอะไรบ้าง คุมพันก็ ไม่มีเวลาค่ะ ต้อง ทำหลายหน้าที่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ทำงานสองคน แต่ก็ คนละ หน้าคนละแผนกคนละฝ่าย นี่ค่ะ มองหน้า เอฟ ซี มากไม่ได้นะคะ เดี๋ยวมีดจะบาดมือค่ะ <laughs> ต้องดูที่มะกรูดกับ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวมีดบาดมือเอา มีดคมด้วยเนี่ย คมมากเลย คุณสำริดเป็นคนรับ ก็จะมีลูกสุกบ้าง แต่ก็แต่ก็ใช้ได้ค่ะ ลูกสุกก็จะเละนิดนึง แต่ก็ใช้ใช้ได้อยู่ นี่ค่ะ ทำไป ดีกว่าอยู่เฉยๆค่ะ อยู่ว่างๆไม่ได้หรอกค่ะ ต้องทำงาน คนเคยทำงานค่ะ หลังเกษียณครูพันธ์ก็ได้รับเกียรติจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ให้เป็นผู้ทรงคุณวุฒิเป็นอาจารย์ที่ปรึกษา ประจำโมดูลที่ห้าค่ะ โครงการคุรุพัฒนาค่ะ การใช้ภาษาไทยภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษาค่ะ ดำเนินการมาแล้วสี่รุ่นแล้วค่ะ รุ่นหนึ่งถึงรุ่นที่สี่ค่ะ ก็ต้องกราบขอบพระคุณทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะที่ ที่ให้เกียรติ แล้วก็ให้โอกาสครูพันธ์ได้ใช้ความรู้ความสามารถความเชี่ยวชาญในด้านภาษาไทย ถ่ายทอดให้กับผู้เข้ารับการอบรมในระบบออนไลน์ค่ะ โครงการคุรุพัฒนาค่ะ ครูพันธ์ก็ จะปฏิบัติหน้าที่ ให้ดีที่สุดนะคะ ให้สมกับที่ได้ชื่อว่าเป็นครู แล้วก็สอดแทรกในเรื่องของจรรยาบรรณวิชาชีพ ให้กับผู้เข้ารับการอบรมนะคะ จรรยาบรรณวิชาชีพครู ถ่ายทอดเทคนิคการสอนภาษาไทย การจัดทำแผน การจัดการเรียนรู้ แล้วก็เครื่องมือวัดและประเมินผล การจัดทำสื่อนวัตกรรมค่ะ ภาษาไทย ภาษาอังกฤษเพื่อการสื่อสาร และเทคโนโลยีดิจิทัลเพื่อการศึกษา คุณพันธ์ก็มีความสุขใจค่ะ ได้ทำงาน ตรงกับ สาขาวิชาที่ตนเองมีความเชี่ยวชาญก็คือด้านภาษาไทย คุณพันธ์มีความสุขใจมากเลยค่ะ ก็กราบขอบพระคุณทาง ผู้หลักผู้ใหญ่ทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ ที่ท่านให้เกียรติครูพันธ์ แต่ครูพันธ์ก็ทำงาน ร่วมกับทางสำนักงานเลขาธิการคุรุสภามาโดยตลอดนะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นหัวหน้า เครือข่ายพัฒนาวิชาชีพ แบบชุมชนแห่งการเรียนรู้ทางวิชาชีพ Professional Learning Community นะคะ ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึงพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงปีที่เกษียณเลยค่ะ พัฒนาครูสู่คุณภาพผู้เรียนด้วยกระบวนการ พี แอล ซี ค่ะ แล้วก็ได้รับทุน เงินสนับ เอ่อ เงินอุดหนุน การจัดกิจกรรมจากสำนักงานเลขาธิการคุรุสภานะคะ แล้วก็มาเผยแพร่ขยายผลให้กับเพื่อนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะคะ เพื่อพัฒนาตนเองพัฒนาวิชาชีพสู่คุณภาพผู้เรียน สู่การพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ก็เป็น สิ่งที่ครูพันธ์ประทับใจ ภาคภูมิใจนะคะ ที่มีส่วนร่วม ส่วนช่วยเหลือ เพื่อนร่วมประกอบวิชาชีพนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยค่ะ เดี๋ยวคุมพันทำเสร็จแล้วคุมพันจะอัปเดตให้ดูนะคะ จะใช้เวลานานเกินไปเดี๋ยว เอฟ ซี จะ รอนาน เดี๋ยวคุมพันทำให้เสร็จก่อน แล้วช่วงที่ ทำเสร็จแล้วก็จะผ่าผ่าครึ่ง ต้องดูนะคะว่าหัวท้าย ผ่าครึ่ง ผ่าตามขวางค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ จะผ่าตามขวางแบบนี้ค่ะ ถ้าผ่าตามยาวนี้จะจะทำให้เราบีบน้ำออก บีบน้ำกับบีบเมล็ดยากนะคะ เดี๋ยวพบ เดี๋ยวคุณครูทำพันทำเสร็จเรียบร้อยก่อนนะคะ เดี๋ยวก็จะทำขั้นตอนต่อไปให้ดูค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ คุมพันปอกมะกรูดเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ขั้นตอนต่อไปก็จะไปผ่าครึ่งตามแนวขวาง แล้วก็บีบน้ำคั้นเกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันผ่าครึ่งเรียบร้อยค่ะ แล้วทีนี้เราก็จะบีบในน้ำค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะ บีบเมล็ด บีบเมล็ดแล้วก็น้ำใส่ในน้ำเลยค่ะ จะทำให้เราบีบง่ายขึ้น นี่ค่ะ บีบเลยค่ะ บีบลงไปในน้ำเลยค่ะ ถ้าเราแช่น้ำแบบนี้ทำให้มะกรูดเราอ่อนตัว ก็จะบีบได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่ค่ะ บีบเลยค่ะพี่น้อง เพื่อความรวดเร็ว ใช้กล้ามเนื้อมือบีบเลยค่ะ จะบีบง่ายกว่ามะนาวนะคะ มะนาวนี่จะ แข็ง ส่วนมะกรูดก็จะนุ่มค่ะ โดยเฉพาะมะกรูดลูกใหญ่ๆเนี่ยก็ บีบง่ายค่ะ แต่จะมีบางลูกที่ผมพันผ่า ผ่าตามแนวยาวผ่าผิด ก็จะบีบยากนิดนึง เราต้องผ่าตามแนวขวางนะคะ ถ้าผ่าตามแนวยาวนี่ก็จะ ทำให้ ทำยุ่งยาก ยุ่งยากอยู่ค่ะ นี่ค่ะ บีบ บีบเสร็จ บีบใส่ในน้ำก่อนก็ได้ค่ะ นี่ค่ะ บีบ บีบให้เขาแช่อยู่ในน้ำนี่แหละค่ะ บีบจน จนครบอะค่ะ ก็ทั้งหมดร้อยลูก เอาห้าสิบลูกค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ห้าสิบลูกก็จะเป็น หนึ่งร้อยสิบ เดี๋ยวผมพันบีบให้เสร็จก่อนนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ การทำมะกรูดเชื่อม ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ กินกับกาแฟก็อร่อยนะคะ ใส่ตอน เราชงกาแฟดำใช่ไหมคะ แล้วก็ตักมะกรูดเชื่อม หรือว่ามะนาวเชื่อม ตักใส่ในแก้วกาแฟเรา อือหือ อร่อยค่ะ มีความรู้สึกว่าชื่นใจ ชุ่มคอค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ชุ่มคอ ก็จะมีความสุขค่ะ อร่อย อร่อย อร่อยเลยค่ะ กุมพันธ์ทำเยอะก็ทำขายด้วยนะคะ เอฟ ซี ท่านใดต้องการ สั่งซื้อได้เลยนะคะ ทักมาเลยค่ะ ถุงละยี่สิบบาท ห้าถุงก็ จะประมาณ ห้าถุง หนึ่งร้อย หนึ่งร้อยบาท นะกุมพันธ์แถมให้ไปทานอีกหนึ่งถุงเป็นหกถุง หกถุงหนึ่งร้อยบาทนะคะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ บีบไปเรื่อยๆค่ะ บีบให้เสร็จ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บออกกำลังกายค่ะพี่น้อง แต่คุมพันก็จะถนัดมือขวา จะ จะใช้กล้ามเนื้อมือขวาบีบ อืม ลูกใหญ่บีบยาก เพราะว่า จะบีบได้ง่ายอยู่ บีบไปเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ช่วงที่บีบมะกรูดเดี๋ยวจะร้องเพลงให้ เอฟ ซี ฟังค่ะ เดี๋ยวคุณพันจะร้องเพลง อักษรนำนะคะ เป็นเพลงที่คำพันธ์ประพันธ์ขึ้นมาด้วยตนเอง จะได้ไม่เงียบนะคะ คำพันธ์จะร้องเพลงให้ฟังค่ะ เชิญรับฟังได้เลยค่ะ มามาเรียนคำอักษรนำมอกนานุนนำ จดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทย สนุกสดใสชื่นในชีวัน สนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลือดรู้หนักหนา วือหวาสนุกสุขครัน คืนเคลงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่ยังไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลาย สุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจหอนำ มอกนานุนนำ จดจำเอาไว้ เรียนรู้หลักภาษาไทย สนุกสดใสชื่นในชีวัน สนุกสดใสชื่นในชีวัน หมู่หมู่เลิศรู้หนักหนา วือหวาสนุกสุขขัน คลื่นเครงใครเงาสุขสัน หอนำนั้นสำคัญมากมาย หอนำนั้นสำคัญมากมาย อย่าอยู่ยังไรวิญญาณ อยากอ่านต้องรีบค้นคว้า เรียนรู้หอนำหลากหลาย สุขใจกายชื่นในชีวี สุขใจกายชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คือจะเสร็จแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคุณพันธ์ก็จะนำขึ้นนะคะ แล้วก็ล้าง ล้างแล้วก็นำไปคั้นเกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ นี่ค่ะ ทั้งหมดร้อยชิ้น เสร็จเรียบร้อยค่ะ ล้างเมล็ดออก นี่ค่ะ เดี๋ยวเราจะนำขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะล้าง แล้วเราก็จะล้างน้ำแล้วก็นำไปคั้นเกลือค่ะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ กุมพันจะคั้นเกลือแล้วนะคะ ที่กุมพันทำกุมพันจะคั้นเกลือสามครั้งครั้งละสามช้อนโต๊ะ ทีนี้กุมพันลองคั้นครั้งเดียวแต่ว่าใช้เกลือเก้าช้อนโต๊ะค่ะสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านี่ค่ะ จะคั้นเกลือครั้งเดียวแต่ว่าใช้เก้าช้อนโต๊ะลองดูนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ว่าจะเป็นยังไง นี่ค่ะใช้เก้าช้อนโต๊ะไปเลย ทีเดียวเลยค่ะ ลองดูค่ะ ว่าคุณภาพหรือว่า จะเหมือนกันไหม นี่ค่ะ ใส่เกลือเก้าช้อนโต๊ะเลยนะคะเนี่ย เท่ากับการคั้นสามครั้งเลยค่ะนี่ค่ะ นี่ค่ะ เอฟ ซี ค่ะ โอเคทีนี้ก็จะล้างน้ำออกค่ะ ล้างน้ำ แล้วก็ จนน้ำใสอะค่ะ อ่าเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คั้นเกลือครั้งเดียวนะคะแต่ว่าแต่ว่าใช้ใช้เกลือเก้าช้อนโต๊ะเลยค่ะ แล้วก็ล้างน้ำ ล้างน้ำหกน้ำ น้ำใสพอดีเลยค่ะทีนี้เราก็จะแช่ แช่น้ำเกลือ ใส่เกลือสามช้อนโต๊ะ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เมื่อกี้ห้าร้อยมิลลิลิตร หนึ่งพันมิลลิลิตร ก็คือ หนึ่งพันห้าร้อยมิลลิลิตรเท่ากับหนึ่งลิตรครึ่งนะคะ น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรครึ่ง เกลือสามช้อน เกลือสามช้อนโต๊ะนี่ค่ะเราก็จะแช่ไว้ แช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงค่ะ เอฟ ซี ค่ะ น้ำดื่มใส่สองลิตรนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ให้ท่วม นี่ค่ะ ให้ท่วม มะกรูด โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนการเชื่อมนะคะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันจะเชื่อมแล้วนะคะ จะเชื่อมมะกรูดแล้วค่ะ ใส่เกลือลงไปค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะนะคะ ใส่ไปเลยค่ะ นี่ค่ะ ครับผม น้องแมวอ้อนค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ เราก็จะใส่ ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัมค่ะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ จวด น้ำตาลทรายหนึ่งกิโลกรัม ต่อไปน้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อม สี่ร้อยมิลลิกรัมค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ สี่ร้อยมิลลิกรัม น้ำดื่มสะอาดค่ะ ห้าร้อยมิลลิลิตรค่ะ หนึ่งพันมิลลิลิตรก็คือหนึ่งลิตรค่ะ เอฟ ซี ค่ะ แต่น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรค่ะ เปิดไฟกลางนะคะ เอฟ ซี ค่ะ แล้วเราก็เชื่อมได้เลยค่ะ เปิดไฟกลางค่ะ น้ำดื่มสะอาดลิตรครึ่งนะคะ เอฟ ซี ค่ะ ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปลิตรครึ่งค่ะ นี่ค่ะ เราก็เคี่ยวไฟกลาง เคี่ยวไฟกลางไปเรื่อยๆค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวคมพันธุ์จะอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ การเชื่อมมะกรูดสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สูตรนะคะ มะกรูดห้าสิบลูก คั้นเกลือเรียบร้อยล้าง แล้วก็แช่น้ำเกลือให้เรียบร้อยนะคะ แช่น้ำเกลือประมาณสองชั่วโมงค่ะ ในช่วงที่เราเชื่อมนะคะมะ มะกรูด ห้าสิบลูก คั้นเสร็จเรียบร้อยก็ชั่งน้ำหนักได้ประมาณหนึ่งกิโลกรัม นะคะ ก็น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายแดงหนึ่งกิโลกรัม น้ำเชื่อม สี่ร้อยมิลลิลิตร เกลือหนึ่งช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาดหนึ่งลิตรครึ่งค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ ตอนนี้กำลังเชื่อมนะคะ เดี๋ยวคุณพันธุ์จะอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอฟ ซี ค่ะ มาดูค่ะ เอฟ ซี ค่ะ นี่ค่ะมะกรูดเชื่อมคมพันธุ์สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะ คุมพันธุ์ก็จะมาอัปเดตให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นระยะระยะนะคะ นี่ค่ะ กำลังเดือดเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณเลยหลายค่ะพี่น้องเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ โอ้ สวยมากเลยค่ะ เอฟ ซี ค่ะมะกรูดเชื่อมคมพันธุ์ค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ เอฟ ซี ค่ะนี่ค่ะ มะกรูดเชื่อมค่ะ ใกล้จะได้ที่แล้วค่ะ สวยเลิศแล้วค่ะ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งอีกสักพักหนึ่งนะคะ ก็จะเสร็จแล้วค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะนี่ค่ะ เดี๋ยวเชื่อมไปเรื่อยๆนะคะ ให้เสร็จ ให้เหนียวๆค่ะ เอฟ ซี ค่ะ เดี๋ยวคมพันธุ์มาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เอฟ ซี ค่ะมะกรูดเชื่อมสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะ สีสวยเลยค่ะ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ